ครับสวัสดีครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูมวยสัตว์อีกตัวหนึ่งนะครับนะที่ผมได้เรียนมานะครับ ก็เป็นมวยอินทรีนะครับนะแต่สายที่ผมเรียนเนี่ยจะบางคนอาจนึกภาพว่าอินทรีมันต้องอ่าลักษณะแบบนี้เนาะ แบบในหนังนะครับ แล้วก็เน้นการจับนะ แต่สายที่ผมเรียนเนี่ยการจับก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสาระหลักนะครับนะ และลักษณะของการใช้กรงเล็บอินทรีก็ไม่เหมือนแบบนี้นี่แบบในหนังเนาะนะครับนะที่ผมเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะใช้ในการจับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาสาธิตเทคนิคนะครับท่า นะครับเทคนิคสาธิตนะครับ เทคนิคกับท่าเฉยนะครับนะ ส่วนในเรื่องการนำไปใช้นะก็อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่คนนะครับนะอยู่ที่การฝึกฝนการเข้าคู่นะครับ ผมแค่นำเสนอเทคนิคนะครับนะเทคนิคนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เทคนิคแรกนะครับ สมมติเขาต่อยอ่าหนึ่งสองนะเวลาเราเจอ อ่าครับผมนะครับใช้ท่อนแขนนะครับเดี๋ยวผมทำช้าดูก่อนนะครับนะ อาจจะปัดปกติแหละนะครับนะผมปัดปกติแหละหนึ่ง พอสองเนี่ยผมกด พร้อมกับใช้ท่อนแขน นะครับนะมือก็จะประมาณนี้นะครับนะ ตีเข้าไปสมมติถ้าเขาไม่กันนะถ้าเขากันไม่ทันไม่ทันก็ ท่อนแขน ฟาดเข้าที่หน้าเลยนะครับนะทำไมนะครับช้าๆก่อนก็จะปัดหนึ่งปัดสองกด ตีนะทีนี้ถ้าเผื่อเขายกแขนบัง นะบังปุ๊บนะครับนะ แขนข้างนี้ เราสอดเข้าไปเลย พร้อมกับขาด้านล่างนะครับขัดเข้าไปแต่อันนี้ด้วยด้วยมุมกล้องนะครับเพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายให้นะมันเลยไม่สามารถอมองไอ้ถ่ายข้างล่างได้นะครับเต็มตัวได้นะครับเอาเป็นว่าขาเนี่ย ผมขัดขาเขาอยู่นะครับแขนเหยียดออกไป นะจริงๆแล้วทำเร็วๆเนี่ยเราต้องการเพื่อให้เขาล้มนะครับนะลักษณะก็ นะเหมือนปีกนะครับเหมือนเรากางปีก นะเบียดเข้าไปนะ ถ้าเกิดเขาไม่ล้มฐานเขาแน่นนะ เราก็ อาจจะสอกเตะขา ทำให้เขาเสีย balance นะเราค่อย อะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ หนึ่งสอง ตีนะตีเสร็จแล้วสอด เบียดเข้าไปนะครับกางแขนแล้วเบียดเข้าไป นะจังหวะนี้เห็นนะครับว่ามันโล่งอยู่นะ ถ้าเขาไม่ลงเราก็อาจจะสอกนะตีล่าง ขึ้นบน ปักขาให้ล้ม นะครับนะอีกรอบนึงนะครับนะ ปึ๊บตีนะครับตีเอาเข้าไปนะเข้า นะ นี่ก็ได้นะครับหรือเหยียดแขนเข้าไปนะเหมือนปีกลักษณะปีกนะครับปีก ปีกนกนะ เดี๋ยวเรียกอีกรอบนึงนะครับ ตีเข้าไป เบียดเข้าไปนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสาธิตคร่าวๆนะครับนะ อ่า อธิบายไม่ละเอียด เพราะว่าพื้นที่นะครับจำกัด แล้วก็มีสองคนนะครับนะ อ่าเวลาตั้งกล้องตั้งอะไรนี่มันจะยากหน่อยนะครับมันเลยมองไม่เห็นทั้งตัวนะครับแล้วก็ทำเร็วมากไม่ได้นะครับพื้นที่มันแคบ ก็แค่ว่านำเสนอเทคนิคนะครับกับกระบวนท่า ส่วนการนำไปประยุกต์ใช้ยังไงก็ เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันมันไม่ใช่คลิปสอนนะ มันเป็นจะประมาณว่านำเสนอ ว่าให้ดูว่ามันมีประมาณนี้นะครับนะ บอกคร่าวๆแค่นั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าดีครับ